สวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้พี่พลอยพาป๊ามาเที่ยวบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ป๊าชอบป๊าชอบค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลอยนั่งก่อน สวัสดีนะคะ พี่พลอยมาเที่ยวบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะวันนี้นะคะพาเปียมาเออพาป๊ามาเที่ยวนะคะ พี่พลอยกำลังจะกลับกรุงเทพค่ะนะคะ แล้วก็เลยพาป๊า เดี๋ยวพาป๊าเดิน พาป๊าเดินก่อนเนาะ อ่านะคะ เดินดูธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวไปเดินดูน้ำนะคะ ที่อันนี้ no understand here what understand โอ้เขาใหญ่มากเลยอ่ะ ที่นั่งเล่นเยอะแยะเลย What you go ไป go ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี What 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 you what what here อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร เอฟ ซี อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อยากรู้จังเลย เข้าไปดูอะไรอ่ะ ข้างใน น้องคะ ข้างในคืออะไรคะ
ข้างในมีปลามีปลาค่ะ เปิดให้ให้ชมแล้วค่ะ
เปิดให้ชม
ซื้อบัตรด้านใน
ต้องต้องซื้อบัตรอะไรไหมคะคือ
ซื้อบัตรด้านใน
you want looking ไหม looking ก็ได้
มีปลาหลายๆพันนะคะมีตู้ปลาค่ะ
อ๋อค่ะ ถ่ายถ่ายได้ใช่ไหมคะเข้าไปถ่ายได้
ได้ค่ะได้ได้ค่ะถ่ายรูปได้นะคะ
เดี๋ยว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 เข้าไป ค่ะ เดี๋ยวพี่พลอยจะพาเดินเข้าไปข้างในนะคะ
ได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ ถ่ายรูปได้ค่ะ
<laughs> ซื้อบัตรข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
ค่ะ
แล้วด้านนู้นมีจระเข้นะคะ
แล้วพี่เขาลงเรือกันตรงไหนคะ
ลงเรือตรงไปตรงศูนย์อาหารค่ะ แต่ตอนนี้ร้อนไม่ได้มีแล้ว
ไม่มีเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินอยู่แถวๆนี้เนาะ เดินกัน
เป็นคนให้อาหารสัตว์แล้วก็จระเข้ เพราะว่าด้านนั้นก็มีให้อาหารสัตว์ค่ะ
อ๋อ ได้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  เดินเข้าไปข้างในนะคะ เอฟ ซี เดินเข้าไปข้างในนะคะ เดินเข้าไปข้างในค่ะ อันนี้คือ พิพิธภัณฑ์อะไร พิพิธภัณฑ์ปลาใช่ไหมคะ ที่วางอาหาร ไหนก็ซื้อบัตรตรงไหนคะเนี่ย นู่น for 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 ค่ะ อันนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยเอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดูใหม่